ผมวชิรวิทย์จารุพัฒนวานิชนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพประเทศไทยจำกัดครับผู้พัฒนาวิจัยด้านนวัตกรรม นะครับเรื่องเกษตรอินทรีย์ครับ ครับองค์กรเราพัฒนาเรื่องไบโอเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับในการที่จะพัฒนาเรื่องการลดและทดแทนการใช้สารเคมีนะครับคือหาสารสกัดที่มีอยู่ในประเทศนะครับรวมทั้งวัตถุดิบต่างๆมาเพื่อแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้าน สารตกค้างนะครับในอาหารในพืชในสัตว์ในสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของการ พัฒนาวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับในการที่จะต่อยอดงานวิจัยจากภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้นไปสู่ในระดับสากลนะครับและวันนี้รางวัลที่ได้รับนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่านวัตกรรมที่เราทุ่มพัฒนามา 22 ปีนะครับวันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเรามาสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วครับโดยความภาคภูมิใจนะครับเราเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมไบโอเทคโนโลยีที่ณวันนี้เนี่ยถือว่าได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์ของมาตรฐานสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นรวมทั้ง IFOAM นะครับแล้วก็มาตรฐานเรื่อง GMP GHP HACCP ISO นะครับโรงงานเรามาตรฐานที่สุดในประเทศไทยในเวลานี้ครับได้รับมาตรฐานยอมรับในระดับสากลสูงสุดนะครับและล่าสุดก่อนรับรางวัลนี้ผมก็เพิ่งไปรับรางวัลที่สหภาพยุโรปมาที่เบอร์ลินที่กรุงเบอร์ลินนะครับรางวัล Green Award for Sustainability นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายรางวัลในหลายๆประเทศต่อไปครับยังไงก็ฝากให้ช่วยติดตามนะครับและช่วยสนับสนุนนวัตกรรมที่มาพัฒนาจากภูมิปัญญาของคนไทยนะครับแล้วก็ ผู้ผลิตในประเทศไทยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าโรงงานของคนไทย 100% นะครับซึ่งจากนี้ต่อไปเราจะสามารถต่อยอดไปสู่ระดับนานาชาติได้นะครับแล้วก็สร้างการยอมรับในสินค้าเกษตรกรรมของไทยนะครับผลผลิตของไทยให้ มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้การตอบรับจากทุกท่านครับ